โอ้วันนี้ซาลิบาฝากพี่เริ่มมาชมเกมครับวันนี้ ฝรั่งเศสเจอเนเธอร์แลนด์บรรยากาศแฟนบอลเต็มสนามเลยนะครับ นักเตะเริ่มลงสู่สนามแล้ว แฟนบอลโบกสักโบกธงโบกธงทีมชาติสั่นไหวเลย ก็จับ ประธานเต้ครับไม่ได้ลงครับตอนนี้ มารับชมพิธีเปิดกันครับ เบิร์ดฟอร์ดิฟันไดจะเป็นกัปตันทีมของฮอลแลนด์ฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นั่นเองนี่ซาลิบานั่งก้มหน้าทำมาซีทำไมเนี่ย นี่กองเต้ครับ โอเคเริ่มลงสนามแล้วครับ โอเคมาขอขอกำลังใจกับพระเจ้านั่นเองดูบรรยากาศการรับเพลงทีมชาติของของฝรั่งเศสตาไกลก่อนครับ อันเป้ไม่ได้ลงครับนัดนี้แล้วเจ็บเลือดออกต้องเก็บเก็บไว้เป็นอนาคตครับ กองเคครับที่แรกเป็นน้องแดดครับ เล่นได้ดีมาก ซาลิบาครับผ่านพิษได้ลงมาได้ครับผู้กองหลังอีกคนหนึ่งนี่กิสมันครับตอนนี้รับตำแหน่งกับทีมครับ โค้ชครับเดซิบี้หรือเปล่าถ้าจำชื่อไม่ผิดนะไปฟังเพลงของทีมชาติฮอลแลนด์ครับ เหมือนอาร์เซนอลเจอลิเวอร์พูลเลยครับโปเวนได ของ ผมเชียร์ผมเชียร์ฝรั่งเศสนะแต่นี้พวกมีซีเนียร์ซาลิบาดิ ฟันไดร้องเพลงนี่เป็นโค้ช นี่เริ่มจับมือแล้วแล้ว เป็นภาพมุมสูงนะครับก็มาดูรายชื่อนักเตะฮอลแลนด์กันเลยโค้ชเจเน่โคมันนะครับ นำทัพไปโดยนำทัพมาโดยกัปตันทีมบิ๊กเบิร์ดฟาจิฟันไดกัปโปจากลิเวอร์พูลและเบฟิตเดปายอดีตนักเตะเก่าของแมนยูตอนนี้ดังอยู่กับบาร์เซโลนานะครับดูฝั่งฝรั่งเศสบ้างครับฝั่งฝรั่งเศสก็เตรียมตัวเต็มตัวลงสู่สนามครับเอ่อกับปาตีโน่ฝั่งเนื่องจากสตีกับไฟฟันไดกับกิตมันนะครับกรรมการเอ็นดี้เทเลอร์ครับซื้อจากกันดีในกรรมการพรีเมียร์ลีกครับที่ชนะก็ตามนี้เลยครับ ก็เริ่มถอเหียงกันแล้ว ก็เป็นน่าจะเป็นฝรั่งเศสได้เคลียร์บอลกันหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คกันทีครับนะครับโค้ชเดเซบี้ครับทัพมาโดยกิตมันเป็นการันทีนะครับ
นำ
เมื่อศัตรูนี้มาจากเอซีมิลานคู่กองหลังมาจากเซรีซิบากับ อูปาเปกาโน่นะครับฝั่งฮาวิบันทั้งคู่ครับได้ลงซ้ายครับเตโอเคอร์เนสครับขวากูดุสครับตัวลูกครับปีกซ้ายกิตมันครับปีกขวานาตุลังครับเดขวาอุดมันเป็นเปเล่นะครับบรรยากาศโอ้แฟนบอลเต็มสนามครับนี่ไว้อะไรกับ เป็น คนจากเยอรมันครับรู้สึกว่าเป็นเลขาของกรรมการของทีมชาติเยอรมันนี่แหละครับที่การไว้อะไรถ้าทำฟังครับ ยืนไว้อะไรแป๊บหนึ่งครับ ฮอลแลนด์มาในชุดสีส้มครับชุดเก่ง ฝรั่งเศสมาในชุดสีขาวน้ำเงินฮอลแลนด์ได้เคลียร์ก่อนครับ จะเริ่มจากบุกจากขวาไปซ้าย มาเริ่มครึ่งแรกเลยครับ มาถึงก็ฮอลแลนด์ได้บุกก่อนเลยช็อตนี้โอ้โหก็ต้องออกแรงเซนหรือเปล่าครับโกจากเอซีมิลาน ผมมีคนเจ็บเลยครับฝรั่งเศส นะครับจับมือครับ เพื่อนลุกขึ้นมาครับได้เล่นต่อได้เตะมุมครับติดเซฟแสดงว่า โอ้โหกรรมการบอกมีการปะทะกันครับที่หัวหรือเปล่าช็อตนี้อ๋อเล่นใหม่ครับยังไม่เริ่มเตะมุมครับมีการปะทะกันในโทษ หลบเปิดมาไม่ได้ลุ้นนะครับฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นั่นเอง ก็ฝรั่งเศสได้สวนบ้างครับช็อตนี้ โอ้โหไม่ได้อะไรครับ เอ้ยออกแรงเซฟนี่มาโอ้ขอโทษทีครับพอดีมาภาคใหม่ช่วงเช้า ครับเตะมุมครับ โอ้ไม่ได้ครับพันสวนสนุกครับเข้านาทีที่ห้าแล้วครับโค้ชชื่ออะไรครับแต่ชื่อโค้ชโทมันนั่นเอง ต่อไปเรื่อยๆครับนาทีที่สิบเจ็ดเข้าไปแล้วฮอลแลนด์ยังบุกครับเรื่อยๆครับ หืมสกัดไปได้ครับสลิบงสลีบาวันนี้ทำได้ดีครับ วันนี้ฟีพานทิศก็เล่นได้เต็มที่ครับโอ้ฮอลแลนด์ยังบุกอยู่ครับกักโปหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้เข้ามาในกรอบโทษแล้ว โอ้โหคลิปปฏิผ่านไปโอ้ฮอลแลนด์บุกยับแล้วต้นเกมซาลิบาให้เด่นมากๆครับ อ่าเป็นโค้ชของฝรั่งเศสครับเดเซวี่ครับ เอาแล้วครับฝรั่งเศสได้สวนบ้างครับตอนที่สิบสามเข้าไปแล้วได้สวน อืมแต่ก็โอ้ยหลุดเข้าไปกิดมาโอกาสทองไหมเนี่ยโอ้โหทำไม่ได้ครับโอ้เสียดายขึ้นมาทันทีเลยครับ เอา โอ้โหบุกต่อเรื่องครับต่อเนื่องช็อตนี้ไม่ได้ครับโอ้เซฟแน่นอนช็อตนี้มาดูภาพช้าครับ เนี่ยออกแรงเซฟครับโค้ชไอ้ประตูของฮอลแลนด์โค้ชไม่เกี่ยวครับขออภัย นี่ครับกิดมันช็อต ไอ้ช็อตของทำเลยเมื่อกี้ สิบห้าครับฮอลแลนด์ได้ได้บุกต่อครับผัดกันบุกก็สนุกเลยครับเกมนี้บอลไม่ได้พักเลยครับไม่ได้หยุดออกนอกสนามเลย โอ้โหซาลิบาตัดได้อีกแล้วครับเกมนี้เด่นจริงๆครับ นาทีที่สิบแปดไปแล้วคราวนี้ฝรั่งเศสได้บุกครับเหมือนได้เตะมุมครับแต่ภาพไม่ทันเลยครับขออภัยด้วยเข้านาทีที่ยี่สิบเข้าไปแล้ว โอ้โหเหมือนได้ฟรีคิกครับระยะทำการหรือเปล่าโอ้ไม่ได้อะไรครับเปิดมาแล้ว โอ้โห นาทียี่สิบสามเข้าไปแล้วบุกกันสนุกจริงๆครับ เมื่อกี้ได้พลิกระยะไกลนะครับนี่คือสถิติขึ้นมาครับแลนเปอร์เซ็นต์ของบอลน้อยกว่าแต่โอกาสมากกว่านะครับฝรั่งเศสโอ้โห มาอีกแล้วครับโอกาสมาเรื่อยๆครับฮอลแลนด์ แต่ทำได้ไหมทำไม่ได้ครับโดนบุกสวนทันทีครับ โอ้เปิมโต้กันเร็วมากเลยครับ จับภาพทันไหมครับ ผมนี่เองเนี่ยผมจะคุยกับใครครับนี่ผมมีมีมีการเอาแรงเซฟอีกแล้วครับประตูฮอลแลนด์ครับ โอ้ไม่ได้อะไรครับหลุดออกหลังไปครับเข้านาทีสามสิบเข้าไปแล้ว โอ้ บุกกันสนุกเลยครับบอลสู้กันตรงกลางครับโอ้กรรมการเป่าฟาวครับเดินไปเหลืองเข้าไปครับ ของนักเตะฮอลแลนด์ครับฟาวช็อตนี้ เอาครับเล่นเร็วเลยครับโอ้โหพัดปากมาอย่างไวครับ ปีกซ้ายปีกขวาอุดัมเบเล่ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหติดครับติดติดตรงหลังเขาฟันได้แน่เลยทีมนี้ฟันได้ก็ เล่นดีนะครับไม่ใช่แค่ซาลิบาคนเดียว เอาแล้วสามสี่แล้ว บุกมาช็อตต่อช็อตเลยครับ สามห้าไปแล้ว ฮอลแลนด์ได้บุกบ้างครับ อ๋อปีกรรมการบอกอะไรครับกรรมการ ฟาวล์กันเองครับมาดูภาพช้าครับ ฟาวล์ชัดเจนครับช็อตนี้ มาเริ่มกันที่นาทีสามสิบห้าครับอัดต่อเลยครับต่อเลยครับเช้าช่วงเช้านะครับไม่อัดอัดตัดภาพไปตั้งแต่เมื่อคืนกรรมการเป่าฟาวล์ครับได้ไปเลยครับช็อตนี้นาทีสามสิบห้ามีการตัดฟาวล์เกิดขึ้นครับ แต่ก็ไม่ได้อะไรกระบอดหลังไปเองครับไม่ได้ไปบอดฟาวล์ครับอดีเทเลอร์ครับสามเจ็ดเข้าไปแล้วครับ เริ่มบุกกันต่อครับ อุบมันเดเวเล่ใช่ไหมครับเบอร์สิบห้าครับโอ้ซาลิบาวนี่เด็ดจริงๆครับรู้สึกว่าจะได้ฟาวล์ด้วยครับ โอเคใกล้กว่าเดิมด้วยหรือเปล่าช็อตแรกก่อนครับฟาวช็อตแรกกลางสิบเมตรครับไม่ใกล้มากโอเปิดไปไม่ได้เลยครับอีกลุ้นอีกทีครับบุกอีกทีครับฝรั่งเศสบุกยับเลยครับยับเลยครับ ปลายครึ่งแรกครับโอ้โหได้ฟาวหรือเปล่าครับจุดนี้ฟันได้เข้ามาคุยครับทำไมได้ฟาวไปครับฝรั่งเศสปล่อยเขาไม่ได้เลยครับโอ้ใกล้ขึ้นครับยี่สิบห้าเมตร โอ้เปิดติดครับช็อตนี้ติดอีกแล้วครับโอ้โห ฮอลแลนด์ก็ช่วยกันได้ดีครับฟันได้ครับกักโปครับ จากลิเวอร์พูลช่วยกันได้ดีมากเลยครับ นาทีสี่สิบเอ็ดเข้าไปแล้วครับกราฟิกขึ้นมาบอกเวลาครับว่ายังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์ โอเคสี่สิบสี่เข้าไปแล้ว สี่สิบสี่นาทีทดทดเจ็บหนึ่งนาทีครับโอเคครับน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายที่ได้บุกครับฝรั่งเศส โอ้โหบุกกันมาเรื่อยๆครับ จากซ้ายไปขวาครับจากขวาไปซ้ายสิครับพูดบิดจากขวาไปเลยปิกาโน่ครับเป็นคนเอเป็นเป็นกองหลังคนที่เด่นมากครับคู่ซาลิบาครับช่วยตัดเกมบุกของฮอลแลนด์ส่วนจากฮอลแลนด์ได้ดีครับ เสมอกันไปครับศูนย์ครับครึ่งแรกครับจบไปแล้วครึ่งหลังครับอาจารย์เป้ครับ โอ้วันนี้ไม่ได้ลงครับ บอลเรียกชื่อเต็มที่ครับ ฟานไดครับสายภาพไม่ทันเดินไปอย่างไวซาลิบาครับเดินก้มหน้าทำสมาธิลงสู่สนามครับ โอ้โหวิลเลียมซาลิบาสิบเจ็ดนะครับต้องจำไว้ ต้องต้องต้องจำยีซาลิบาเต็มที่กับฝรั่งเศส ครับเริ่มสู่สนามแล้วครับเตะทั้งสองทีมเริ่มสนามแล้วเริ่มเคลียร์แล้วครับฝรั่งเศสน่าจะได้เคลียร์ก่อนหรือเปล่าใช่ชัดเจนครับ ถ้าพูดผิดไปพากผิดไปขออภัยด้วยนะครับนาทีที่สิบหกเข้าไปแล้ว วันนี้มาพากอีกสถานที่นึงนะครับต้องขออภัยด้วยครับอาจไม่จะมีเปลี่ยนแปลงบ้าง นาทีที่สี่สิบเก้าแล้วครับเหมือนฮอลแลนด์จะได้บุกมากขึ้นนะครับ ครึ่งแรกครึ่งแรกเป็นฝรั่งเศสครับ เข้าทีที่ห้าสิบเข้าไปแล้วครับมีคนเจ็บแล้วครับโอ้โหอุปปิกาโน่ครับนัดพึ่งพาพาพิษนะครับแต่เจ็บหนักเลยครับ โอ้โหนี่ครับช็อตฟาวย้อนหลังครับดูภาพได้เลยครับโอ้มาครับฮอลแลนด์ยังบุกกันเรื่อยๆครับ โอ้มีคนล้มไปนอนแล้วครับ โอ้มีการฟาวล์เกิดขึ้นครับตัดเกมครับโอ้ครับอุปกาโน่ครับโอ้ การจะถึงที่ครับได้ฟาวล์ครับเตะมุมเอ้ยฟรีคิกครับไม่ใช่เตะมุมขออภัยโอ้ยี่ห้าเมตรเท่ากับของฝรั่งเศสตอนที่ไปข้างหลังเปิดไปครับ โอ้ครับเดี๋ยวเข้าสกัดนาทีที่ห้าสิบห้าเข้าไปแล้วครับ เกมจะจบยังไงครับนัดนี้ลุ้นกันครับกราฟิกขึ้นอีกทีครับแล้วยืนยันว่าเสมอศูนย์ศูนย์ครับ มาครับฝรั่งเศสได้บุกบ้างครับครึ่งหลังเพิ่งได้บุกเนี่ยแหละครับส่วนใหญ่เป็นฮอลแลนด์ได้บุกครับชุดครึ่งหลังต้นครึ่งหลังจะเป็นแบบนี้ โอ้ยรู้สึกว่ามันจะได้เซฟหรือเปล่าครับช็อตนี้ ยิงไกลครับกองเต้ครับโอ้โหโลกแรงเซฟครับผู้ต่อสู้ของ ฮอลแลนด์ สถิติฝรั่งเศสดีกว่าครับพาสำเร็จแล้วก็ครองบอลเยอะกว่าครับเปอร์เซ็นต์ตามตามที่ขึ้นเลยครับ สิบห้าที่ผ่านไปฝรั่งเศสได้บุกเยอะขึ้นครับ โอ้เหมือนต้องออกแรงเซฟหรือเปล่าครับช็อตนี้ โอเคเตะมุมเมื่อกี้ก็ไม่ได้อะไรครับโตหกสิบสี่ครับแล้ว บุกมาเรื่อยๆครับ พยายามเต็มที่คิดปงคิดมันครับโอ้โหน่าจะยิงน่าจะเซฟโอกาสทองครั้งที่สองพลาดไปจนได้ครับ เวียสบากูเซ็งเลยครับกูสาการไว้ให้มึงมึงยิงให้ได้อีกแล้วนาทีไอ้เป้ก็ยิงไม่ได้ โอ้ครับแต่มีการมีการวิ่งเฮอะไรครับ โอ้เอาไม่ใช่ครับนี่กันได้ยิงเฉยๆครับ ดีใจแล้วก็ไฟดับนั่นเองครับโอ้โหขอไฟด้วยครับหลุดเลยครับตัดมาหลังจากไฟดับครับโอ้โหมีการเช็คคือประตูครับนะฮอลแลนด์จะได้ยิงครับโอ้แฟนบอลลุ้นกันใหญ่เลยครับ โอ้กรรมการเช็คกันนานที่สุดเลยครับในในการฝึกรัวครั้งนี้ครับ โอ้แฟนบอลสเปนก็รู้ครับว่าไม่อยากให้ได้ครับสรุปโอ้มีการเฮเกิดขึ้นไม่สเปนนะฝรั่งเศสทั่วไปนะครับเพราะว่าชุดสีส้มๆเหมือนกันโอ้มีการเปลี่ยนตัวทันทีครับ มีครับภาพย้อนหลังครับที่ว่ายิงเข้าไปแต่ว่าไม่ได้แล้วครับ วี อาร์ ยึดครับโอ้โหมีการเปลี่ยนตัวทันทีนะครับ โอ้มีการขยับตัวนาทีเจ็ดสิบสองเลยครับจำไม่ได้ว่าตอนตอนจึงหลังมีการเปลี่ยนตัวหรือไม่ที่รู้ก็เริ่มได้สลับตัวนี่ครับกราฟิกขึ้นแล้วว่าซ้ายยังไงหน้าช็อตนี้น่าจะไปบอกว่าไฟฝางตามเข้าทางเข้าการเซฟของผู้รักษาประตูแต่ว่าถ้าไม่ขวางลูกนี้ก็เข้าไปแน่นอนครับ ยันเดมเบเล่ครับโอ้โหนี่ก็เด่นเหมือนกันครับปีกซ้ายขวาของฝรั่งเศสครับ ตูรามครับรู้สึกได้เปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวออกทั้งคู่เลยครับทั้งเดมเบเล่ทั้งตูรามครับชีรูลงแทนครับแล้วก็อีกคนนึงครับเป็นปีกครับโคเมนครับ ลงมาที่เจ็ดสิบห้าครับโอ้โห ของเต้ครับวันนี้ครับเด่นเหมือนกันครับเด่นในเกมบุกนะครับไม่ได้เกมรับเกมรับซาลิบากับเบอร์เกโน คุมมันอยู่ครับ นาทีแล้วของเต้ เอ็ม วี พี นี่ครับโอ้โหเดปงเดปายครับเป็นไงครับครับได้บุกวันหรือยังครึ่งหลังโอ้เปลี่ยนตัวออกนี่เองครับเปลี่ยนเอากองหน้าเวฟเวฟคอร์ส เออฮีโร่ได้เลี้ยวลงมาครับชีลูลงมาครับเนี่ยไม่ได้โอกาสอะไรครับ โอ้โหมงย้อนไปครับ ชงให้ชิชิดมันเดี๋ยวไม่ได้ครับ โอ้โหรีบภาคครับ เหนื่อยแล้วครับเพราะว่าเรื่องงานมาก็เหนื่อยครับเพราะไอ้แปดห้าเข้าไปแล้ว ไปครับไปเรื่อยๆครับผมมีการตัดฟาวล์ที่นักเตะเจ็บแล้วครับ มาดูช็อตฟาวล์แล้วหลังครับนี่ครับฟาวล์ยังไงครับดูเลยครับอูอาร์ซีเวนเกอร์ครับลูกเวนเกอร์มาดูสนามด้วยว่าซาลิบาฟอร์มดีครับโอ้นี่เป็นใครบ้างครับเนี่ยโอ้แฟนฝรั่งเศสครับ ระหว่างฟาวล์ก็ดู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 แฟนบอลไปครับฝรั่งเศสทีครับช็อตที่ว่าโดน วี อาร์ ได้ลิฟต์ลูกลูกด้วยเอาแทนยิงยิงเข้าไปก่อนแล้ว นาบีแปะแปะเข้าไปแล้วครับเหมือนจะได้เปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับช็อตนี้โอ้เอฟกักแบบเอฟเป้ครับช็อตเสียดายครับ เพื่อนเพื่อนเล่นไม่ได้ไม่ดีเลยครับ ทดเจ็บห้านาทีจะมีโอกาสสองสักคู่ครับถ้าใครอยากแต้มหรืออยากเข้าผ่านเข้ารอบครับดีภาคหรือมาแรกครับโอ้โหพูดจังรัวฟาวเกิดขึ้นครับหรือเปล่าโอ้บุกกันสนุกเลยครับบุกเล่กันแบบไม่มีไม่มีตอนครับตัวมันเกมคุณภาพห้าดาวจริงๆครับ โอ้เข้านาทีที่ห้าไปแล้วบทแบบยับเลยครับ ตัดภาพไม่ทันเลยครับ โอ้โห จบเกมครับประการเป่าปี๊บเป็นสุดท้ายเมื่อกี้นะครับ โอ้ก็มีการจับไม้จับมือครับมิตรภาพหลังเกมครับ ดีไม่เรื่องทั้งคู่ครับ ก็จบกันไปครับ ก็ลองลุ้นกันนัดสุดท้ายครับสองสองทีม ขอบคุณที่รับชมนะครับ จบไปแล้วบอลคู่ยูโร ฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์ไป เสมอไปศูนย์ต่อศูนย์ครับ